ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคทวีปมัชฉิมตอนที่ 77 ทางเดินศิรายาวมาก ทอดตามองไปเหมือนงูหลามยักษ์ตัวหนึ่ง เหลียววนตลอดเส้นทาง สุดท้ายหายรับที่ชั้นพยับเมฆไกลริบ เดินอยู่บนนั้นชวนให้รู้สึกตัวเอง เล็กกระจ้อยร่อยเหลือเกิน เสี่ยวเหยียนเดินขึ้นเขาด้วยความเร็วที่ไม่เร็วมากแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไป สองข้างทางที่เสี่ยวเหยียนเดินอยู่นี้เต็มไปด้วยต้นไม้ประหลาดสีเงิน ต้นไม้นี้มีเต็มไปหมดระหว่างทางเดินนั้น ต้นไม้นี้มีลักษณะที่แปลกตรงที่ว่ากิ่งก้านของมันรวมไปถึงใบกลับไม่มี แต่มีพลังแห่งสายฟ้าสถิตอยู่ในต้นไม้นั้นอย่างมากมาย พลังสายฟ้าที่อยู่ในต้นไม้เหล่านั้นกลับพุ่งทะยานขึ้นสู่ชั้นเมฆ ในจังหวะนั้นเสี่ยวเหยียนก็หยุดเท้าลง และจ้องมองปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดนี้ สาเหตุที่ภูเขาเหลยแห่งนี้ มีก้อนเมฆปกคลุมอยู่ตลอดนั้นก็เป็นเพราะว่าต้นไม้สีเงินเหล่านี้คอยส่งพลังงานสายฟ้าขึ้นไปตลอดเวลา ก็เลยทำให้พลังงานสายฟ้าที่อยู่บนก้อนเมฆนั้น สามารถมีอย่างไม่หมดไม่สิ้น หากว่าฝึกเคล็ดวิชาธาตุสายฟ้าบริเวณดังกล่าว ก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ทวีคูณเป็นอย่างมาก หอวชิระวายุเข้าใจเรื่องสถานที่จริงๆ พอนึกชมในใจได้แบบนี้จังหวะนั้นกลับมีเสียงนกกระเรียนร้องเสียงดังขึ้นมา พร้อมกับทะยานขึ้นจากตีนเขาสู่ยอดเขานั้นภายใต้สายตาผู้คนมากมาย กระเรียนยักษ์สีรุ้งหรือคนที่อยู่บนนั้นจะเป็นแม่นางเฟิ่งแห่งหอวชิระวายุ พอเห็นนกกระเรียนยักษ์ตัวนั้น สายตาอิจฉามากมายก็จับจ้องไปที่นกกระเรียนตัวนั้น แต่สายตาเสี่ยวเหยียนไม่ได้จับจ้องไปที่นกกระเรียนตัวนั้น แต่จับจ้องไปที่ด้านหลังของนกกระเรียน เนื่องจากตอนนี้มีสตรีนางหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนนั้น สตรีนางนี้รูปโฉมงดงาม และเป็นสตรีที่เสี่ยวเหยียนเคยเจอมาแล้วด้วย นั่นก็คือแม่นางเฟิงชิงเอ๋อแห่งหอวชิระวายุ ที่เสี่ยวเหยียนเคยมีข้อพิพาทนกกระเรียงตัวนั้นกลับไม่หยุดลง ยังคงกระพือต่อไปถึงแม้ว่าจะมีผู้คนพูดคุยกันเสียงดังมากมายก็ตาม หลังจากนกกระเรียนตัวนั้นหายลับไปแล้ว เสี่ยวเหยียนก็คุ้นคิด บนตัวแม่นางเฟิ่งคนนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างอำพรางกลิ่นอายของนาง ด้วยพลังฝีมือของเสี่ยวเหยียนระดับนี้ยังไม่สามารถมองถึงพลังแท้จริงของนางได้ คนแบบนี้ต่างหากที่เรียกว่าน่ากลัวอย่างแท้จริง ดูท่าสตรีนางนี้จะไม่ธรรมดา คนของหอจตุรทิศข้าเคยเห็นจนครบว่าตามจริง เฟิ่งชิงเอ๋อคนนี้อันตรายที่สุด เสี่ยวเหยียนลำพึงในใจ ทางอิงหว่างเฉินมู่ชิงหยวนสามคนนี้ถึงแม้ว่าจะมีพลังฝีมือที่ไม่ธรรมดา บวกกับทักษะยุทธที่สามารถต่อกรกับระดับบรรพบุรุษได้ แต่ทั้งสามคนนั้นกลับไม่สามารถสร้างแรงกดดันและความเป็นอันตรายให้กับเสี่ยวเหยียนได้แต่แม่นางเฟิ่งคนนี้กลับทำได้นี่คือสิ่งที่เสี่ยวเหยียนประเมินแม่นางเฟิ่งเอาไว้สูงพอสมควรถ้าเดาไม่ผิดงานแข่งขันหอจตุรทิศคราวนี้ผู้ชนะสูงสุดคนเป็นสตรีนางนี้อย่างแน่นอนสำหรับการคาดคะเนของเสี่ยวเหยียนนั้นไม่มีหลักฐานเป็นเพียงความรู้สึกล้วนๆอาจเป็นเพราะว่าเสี่ยวเหยียนมีข้อพิพาทกับหอวชิระวายุจึงทำให้ไม่ค่อยชอบแม่นางเฟิ่งคนนี้มากเท่าไหร่นักถึงแม้ว่านางจะสวยแต่เนื่องจากมีอคติตั้งแต่พบหน้ากันครั้งแรกจึงทำให้เสี่ยวเหยียนไม่ค่อยสบอารมณ์ถ้ารู้ว่านางจะชนะในการแข่งขันครั้งนี้หลังจากเสี่ยวเหยียนพึมพำได้แบบนี้ก็ทำการรีบซอยเท้าจนกระทั่งกลายเป็นเงาสีดำสายหนึ่งพุ่งทะยานขึ้นสู่ยอดเขาถึงแม้ว่าภูเขาเลยแห่งนี้จะสูงมากก็ตามแต่ด้วยความเร็วที่ผิดมนุษย์มนาแบบเสี่ยวเหยียนใช้เวลาเพียง10 นาทีก็มาถึงยอดเขาได้ทันทีที่เสี่ยวเหยียนขึ้นมานั้นกลับต้องตกตะลึงกับเสียงที่อื้ออึงจนทำให้ตัวเขามึนงงไปพักหนึ่งกว่าจะตั้งสติได้พร้อมกับกวาดสำรวจโดยรอบพบว่าตอนนี้ผู้คนมากมายกำลังรอการประลองแข่งขันด้วยเสียงพูดคุยที่ดังมากเสี่ยวเหยียนไม่คาดคิดอย่างเด็ดขาดว่าการประลองของหอจตุรทิศในครั้งนี้จะมีผู้ชมเข้าดูมากถึงขนาดนี้หลังจากอึ้งเสร็จเสี่ยวเหยียนก็ยอมรับชะตากรรมทำการมองหาต้นไม้สีเงินต้นหนึ่งแล้วพุ่งทะยานไปยังต้นไม้แห่งนั้นตอนนี้ต้นไม้ถูกจับจองโดยเหล่าบรรดาผู้คนมากมายที่มารอชมการแข่งขันของหอจตุรทิศการเคลื่อนไหวของเสี่ยวเหยียนนั้นจึงไม่สะดุดตามากนักเพราะอยู่ในมุมที่ดีที่สุดจึงทำให้เสี่ยวเหยียนสามารถมองทั่วบริเวณได้อย่างกว้างขวางในตอนนี้จุดที่เสี่ยวเหยียนอยู่กันนั้นน่าจะเป็นพื้นที่ลานฝึกของเหล่าบรรดาศิษย์ของหอวชิระวายุทั่วยอดเขาแห่งนี้สิ่งที่ดึงดูดสายตาเสี่ยวเหยียนมากที่สุดก็คือหอคอยขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านภายในเทือกเขาแห่งนี้ยอดหอคอยพุ่งทะยานขึ้นสู่ชั้นเมฆและหอคอยแห่งนี้ยังปลดปล่อยพลังแห่งสายฟ้าออกมาตลอดเวลาช่างมหัศจรรย์และลี้ลับอย่างยิ่งเหนือยอดเขาแห่งนี้ยังมีสิ่งปลูกสร้างมากมายที่เสี่ยวเหยียนสามารถมองเห็นสิ่งปลูกสร้างเหล่านั้นน่าจะเป็นที่พักของเหล่าบรรดาลูกศิษย์ของหอวชิระวายุหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ไปสะดุดตากับลานกว้างแห่งหนึ่งลานแห่งนี้มีโต๊ะอี้เรียงรายอยู่มากมายแต่โต๊ะอี้เหล่านี้กลับเหมือนจัดสร้างเอาไว้ให้กับผู้คนสำคัญที่ทางหอวชิระวายุให้ความเคารพและให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ชัดเจนว่าถัดออกมาจากนั้นไม่มากนักกลับมีเหล่าบรรดาลูกศิษย์ที่มีฝีมือฉกาจคอยเฝ้าดูแลรักษาการไม่ใครสามารถเข้ามายังบริเวณดังกล่าวได้บนที่นั่งเหล่านั้นถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีใคร นั่งอยู่ก็ตามพอเห็นว่างานประลองยังไม่เริ่มนั้นเสี่ยวเหยียนก็เข้าสมาธิเพื่อรอให้งานประลองเริ่มในจังหวะนั้นกลับเกิดเสียงระฆังดังขึ้นมาและเหล่าบรรดาผู้คนที่หลบซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆก็พุ่งทะยานออกมาด้วยความปราดเปรียวพร้อมกับหยัดยืนอยู่ทั่วสนามคอยอารักขาอย่างดีถ้ามีใครในตอนนี้ทำตัวมีพิรุธก็จะถูกเหล่าบรรดาองครักษ์เหล่านั้นจับจ้องศิษย์ของหอวชิระวายุได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวดจริงๆในขณะนั้นเสี่ยวเหยียนก็ลืมตาขึ้นมาและกวาดมองเหล่าบรรดาผู้คนที่หยัดยืนขณะที่เสี่ยวเหยียนกำลังคุ้นคิดกับเกิดสายฟ้าขนาดใหญ่ฟาดลงมาจากก้อนเมฆในจังหวะนั้นแสงที่เจิดจ้าทำให้เหล่าบรรดาผู้คนต้องหลับตากันเป็นแถบแต่เสี่ยวเหยียนพยายามจะหรี่ตาเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับค้นพบคนออกมาจากสายฟ้านั้นเดินเข้ามานั่งที่เก้าอี้ที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้เสี่ยวเหยียนได้กวาดตามองอย่างละเอียดก็พบว่ามีคนคุ้นเคยที่เสี่ยวเหยียนเคยเจอมาแล้วนั่นก็คือเฟยเทียนถึงกับเป็นประมุขทั้งสี่แห่งหอวชิระวายุจุจุครั้งนี้หอวชิระวายุยกขบวนผู้แก่งกล้าทั้งหมดออกมาจริงๆคนตรงกลางนั่นคือเซียนพยุทธเหลยที่เรารือกันกะมังเมื่อทุกคนลืมตาออกมาก็พบกับบุคคลทั้งสี่คนหลังจากนั้นเสียงมากมายก็พูดคุยกันพอได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเหยียนก็เลื่อนสายตาไปที่คนตรงกลาง คนผู้นี้รูปร่างสูงใหญ่อายุไม่เกิน 40-50 แต่ใต้คางกับไว้เขาสีเงินยวงย่อมหนึ่งสวมชุดยาวสีเงินบนชุดปักลวดลายสายฟ้าถ้ามองไกลๆให้ความรู้สึกกับมีชีวิตขึ้นมาจริงๆและแผ่ซ่านพลังที่น่ากลัวออกมาคนผู้นี้ดูภายนอกเหมือนจะไม่เก่งเท่ากับพวกเฟยเทียน แต่เสี่ยวเหยียนเนื่องจากมีความสามารถในการจับสัมผัสที่เหนือมนุษย์มนาตัวเขาจึงรู้ว่ากลิ่นอายที่ปล่อยออกมาจากตัวบุคคลผู้นี้อันตรายเป็นอย่างมากและแข็งแกร่งมากกว่าเฟยเทียนไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าคนผู้นี้หรือเซียนพยุทธเหลยประมุขแห่งหอวชิระวายุน่าเกรงขามจริงๆเสี่ยวเหยียนผ่อนลมหายใจออกมานี่เป็นครั้งแรกที่เขาเผชิญหน้ากับผู้แก่งกล้าระดับเซียนพยุทธตัวเป็นๆถึงแม้ว่าในตอนนั้นที่เสี่ยวเหยียนเข้าไปในตำหนักเจตพูดจะเจอกับเซียนพยุทธชุดม่วงแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่จิตวิญญาณเท่านั้นในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนยังคงตกตะลึงอยู่นั้นกลับเกิดเสียงเท้ารวมมากมายขึ้นหลังจากนั้นผู้คนก็เห็นกระบี่มากมายลอยอยู่บนท้องฟ้าพร้อมกับผู้คนกว่าร้อยชีวิต พริบตาเดียวก็ปรากฏเหนือลานแห่งนี้ ฮ่าฮ่าเซียนพยุทธเจี้ยนครั้งนี้ท่านมาถึงก่อนใครเลยนะพอเห็นกระบี่ยักษ์เหล่านั้นพุ่งทะยานเหนือเวหาทางด้านเซียนพยุทธเหลยที่อยู่ในชุดยาวสีเงินก็ทักทายออกไปกระบี่ยักษ์นั้นกระตุกแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นก็กลายเป็นแสงพร้อมกับเหล่าบรรดาผู้คนมากมายพุ่งทะยานสู่ลานแห่งนี้ ในจังหวะนั้นมีเงาร่างสองคนหนึ่งชราหนึ่งผู้เยาว์พุ่งทะยานไปยังที่นั่งของพวกเซียนพยุทธเหลยผู้เยาว์คนนี้เสี่ยวเหยียนเคยพบหน้ามาแล้วนั่นก็คือทางอิงแห่งหอหมื่นกระบี่ส่วนผู้สูงวัยคนนั้นมีรูปร่างที่เตี้ยแต่งตัวธรรมดาเหมือนกับคนทั่วไปแต่หลายๆคนกลับรู้ดีว่าบุคคลที่ธรรมดาผู้นี้กลับน่ากลัวพอๆกับเซียนพยุทธเหลยไม่คิดว่าแม้แต่เซียนพยุทธเจี้ยนก็มาด้วยดูท่าพวกที่มาถึงเทือกเขาเฟิ่งเหลยก่อนคงเป็นแค่พวกศิษย์ที่หอทั้งสี่ส่งมากะมังผู้ที่รุดมาตอนนี้ต่างหากคือบุคคลสำคัญแท้จริงเซียนพยุทธเจี้ยนนั้นกลับไม่ได้สนใจเสียงของเซียนพยุทธเหลยมากนักหลังจากมองอยู่แวบหนึ่งหลังจากนั้นก็ทำการนั่งลงบนเก้าอี้ส่วนทางด้านถังอิงกลับยืนอยู่เงียบๆด้วยความนอบน้อม ฮ่าฮ่าตาเฒ่าเจี้ยนยังเจ้าอารมณ์เหมือนเดิมท่าทางยังคับข้องใจกับการประลอง2 ปีนั้นไม่หายละสิ ในจังหวะนั้นเนี่ยก็มีเสียงหัวเราะที่ดังขึ้นมาจากเชิงเขาพร้อมกับเงาสีดำพุ่งทะยานมานั่งที่เก้าอี้อย่างไม่เกรงใจเงาคนที่ปรากฏตัวมานั้นเป็นผู้สูงวัยในชุดสีดำระหว่างคิ้วเนี่ยให้ความรู้สึกเคร่งขรึมดวงตาข้างหนึ่งเป็นสีดำอีกข้างหนึ่งเป็นสีขาวให้ความรู้สึกลี้ลับเป็นอย่างมากด้านหลังของเขานั้นเป็นผู้เยาว์คนหนึ่งแน่นอนว่าคนผู้นี้ก็คือวางเฉินแห่งหอสัมปายภพปีนั้นเราผู้เฒ่าโชคไม่ดีจึงพ่ายแพ้ให้เขาแต่เทียบกับคนที่ต้านรับเซียนพยุทธเฟิ่งได้แค่100กระบวนท่ายังนับว่าดีกว่ามากท่านว่าจริงไหมเซียนพยุทธห่วงเฉียนภายใต้คำพูดที่มีความเสียดสีแบบนี้ดวงตาของผู้สูงวัยในชุดสีดำก็เฉียบคมขึ้นมาหลังจากนั้นก็จับจ้องไปบนท้องฟ้าตอนนี้บนนั้นกลับมีเสียงท้ารมที่เหมือนกับเสียงมังกรคำรามตาแก่นี่ทั้งที่เร็วกว่าใครทั้งหมดกลับชอบรั้งท้ายตลอดเซียนพยุทธเจี้ยนจ้องมองไปยังขอบฟ้านั้นพร้อมพูดขึ้นมาเซียนพยุทธเจี้ยนพูดจบได้ไม่นานก็ปรากฏเสียงมังกรคำรามพร้อมกับพายุขนาดใหญ่สีเขียวลูกหนึ่งขึ้นมาตรงนั้นในจังหวะที่พายุลูกใหญ่นั้นปรากฏขึ้นมาเซียวเหยียนเองก็จับจ้องตาไม่กระพริบพร้อมกำหมัดเซียนพยุทธเฟิ่งงั้นหรือโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบครับ